สวัสดีค่ะ สวัสดีวัยรุ่นแดกแกบนะคะ วันนี้วันที่สามแล้วนะที่เราใช้ชีวิตอยู่ในสิงคโปร์ ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงครึ่งนะ ก็กลับมากินข้าวเช้าที่ร้านเดิมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ใน Temple Street หรือว่าในไชน่าทาวน์ที่อื่นเนี่ยร้านยังเปิดไม่ค่อยเยอะนะ เท่าที่ดูมาเนี่ยร้านจะเปิดประมาณเก้าโมงนะทุกคน แต่ว่าร้านนี้เนี่ยเปิดเช้ามาก แล้วก็บางคนเนี่ยบอกว่าเปิดแบบบางเพจที่อ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าเปิดแทบยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่บางเพจบอกว่าปิดประมาณตีสี่หรืออะไรประมาณนี้นะ ทุกคนก็ มาแล้ว thank you ทุกคนที่นี่ค่อนข้างอัธยาศัยดีนะคะ แล้วก็ได้โจ๊กไก่มาแล้วเรียบร้อย
เราเลือกร้านอาหารร้านเดิมนะคะ เพราะว่าร้านอาหารอร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ เริ่มต้นก็ประมาณ ห้าถึงหก เหรียญนะ แล้วก็มีกาแฟให้ดื่มตอนเช้าด้วยค่ะ
เรายังอยู่กันในย่านไชน่าทาวน์นะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกินข้าว ข้าวมันไก่สิงคโปร์ที่เขาบอกว่าอร่อยแล้วก็ดังมากนะคะ อยู่ในศูนย์ อาหารแม็กซ์เวลล์ ใครที่อยากมานะก็เดินมาทางวัดพระเขี้ยวแก้วนะ คืออยู่ฝั่งตรงข้ามแม็กซ์เวลล์เนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามนะทุกคน ถ้าใครมาถึงวัดเขี้ยวแก้วเนี่ยต้องเดินข้ามทางมา เพราะว่าเอ่อมันอยู่ฝั่งตรงข้ามแต่ว่าสามารถเดินทางมาในไชน่าทาวน์ได้ วันนี้วันเสาร์นะ คนก็เจอเยอะทั้งรถไฟฟ้าทั้งแบบวัดเนี่ย ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งโอ้คนเยอะมาก
ร้านอาหาร Tian Tian ข้าวมันไก่นะคะ หรือว่า Tian TianChickenRice นะคะ อยู่ในศูนย์อาหาร Maxwell ค่ะ จะเป็นร้านสีน้ำเงินนะคะ สังเกตง่ายๆค่ะ แถวยาวมากนะคะ ร้านเนี่ยจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงนะคะ ถึงประมาณหนึ่งทุ่มครึ่ง หรือประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ทุกคนสามารถมาดูเมนูอาหารได้นะคะ หรือว่าไปเข้าแถวได้เลยค่ะ เมื่อใกล้ถึงแถวนะคะ ก็จะมีเมนูอาหารเนี่ยอยู่ตรงหน้าเราเลยนะคะ ร้านเนี่ยจะรับแต่เงินสดนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเตรียมเงินมาให้พร้อมนะ ใครจะสั่งเป็นข้าวเป็นกับหรือยังไงก็ได้แล้วแต่เราสะดวกค่ะ
อิ่มแล้วนะทุกคนแถวยังยาวอยู่เลย ดูดิ นี่มายืนรอนี่ประมาณมียี่สิบนาทีอ่ะ คือคนเยอะมากแต่ว่ามาตอนเที่ยงนะทุกคนมันก็เลยดูคนเยอะ เอ่อตอนที่กินนะไม่ได้อธิบายอะไรมากเพราะว่าคือเรามากินในศูนย์อาหารเนี่ยคนมันเยอะนะ แล้วก็ไม่อยากพูดตอนที่คนเขาแบบกินอยู่อะไรประมาณนี้ก็เลยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ ที่บอลสั่งนะคะเป็นข้าวมันไก่ chicken rice size L หรือว่า large size นั่นเองนะคะ ก็ราคา แปดจุดแปด เหรียญนะ แล้วก็โค้กกับน้ำแข็งนะคะ สองจุดห้า นะคะ เหรียญก็จ่ายไปเรียบร้อยนะคะ ร้านนี้เขารับเฉพาะเงินสดนะทุกคน มาตอนไหนคนก็เยอะ <laughs> กินเช้ากินสาย มาถึงก็ต้องรอคิวเหมือนกันนะคะ ใครที่อยากมาก็มาได้นะที่ Maxwell Food Center มาแล้วก็เขาจะมีแถว มีอยู่ร้านเดียว ต่อแถวยาวมาก Single Line เขาบอกว่า Single Line มีที่เดียวนะคะสำหรับคิวนะคะ ก็มาต่อแถวแล้วก็ซื้อกันได้นะคะ ใครจะซื้อเป็นตัวข้าวเปล่าข้าวแบบว่าเป็นจานอะไรเงี้ยมีหมดนะทุกคน เอ่อที่บอลสั่งมาก็จะมี ข้าว มันหนึ่งจานนะคะ แล้วก็มีไก่สับมาให้นะ ถามว่ารสชาติเป็นไง ข้าวเขาหอมดีนะทุกคน แล้วก็ไก่เนี่ยมันมากนะคะ สิ่งที่แตกต่างจากของบ้านเราเลยเนี่ย ก็เขาก็จะไม่มีเครื่องใน แต่ว่าจะมีพวกไข่มีหมูกรอบอะไรเงี้ย หน้าเคาน์เตอร์เขาถามอยู่นะว่าเอาไหม ถ้าเกิดเอาก็สั่งเพิ่ม ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่จะไม่ได้ แต่ว่า large size ของบอลเนี่ย หรือว่าไซส์ L อยู่ที่ แปดจุดแปด เหรียญนะ คือใน Maxwell เนี่ยมันเป็น food center นะ ก็จะมีแบบหลาย ๆ ร้านรวมกันนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนกินก็เลยไม่ได้อธิบายอะไรเลยนะ เพราะว่าคนแบบรอแบบต่อแถวนั่งกินเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นกินเสร็จแล้วก็รีบลุก แล้วก็เอาจานไปเก็บให้เขานะคะ เอ่อถามว่าต่อแถวนานไหมบอลมาตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านะคะ ได้สั่งแล้วก็ได้อาหารเนี่ยประมาณเที่ยง ห้า นาทีนะ มี มี ยี่สิบ นาทีอะนะสำหรับการสั่ง Tian Tian นะคะ ใครที่จะมาก็ลองบริหารจัดการเวลาดูนะ ที่ไชน่าทาวน์นี้ค่อนข้างเดินทางง่ายนะคะ เพราะว่ามีหลายจุดเลยแล้วก็ตัวรถไฟฟ้าเนี่ยมันเป็น transit นะ หรือว่าสามารถเปลี่ยนถ่ายรถไฟฟ้าหลาย ๆ สีไชน่าทาวน์ก็จะมีม่วงกับน้ำเงินนะไป downtown ศูนย์อาหารฝั่งไชน่าทาวน์ก็มีไชน่าทาวน์คอมเพล็กซ์ด้วยนะ แต่ว่ายังไม่เคยมากินเลย ร้านอาหารก็จะเยอะ ๆ หน่อย วันนี้วันเสาร์ค่อนข้างคึกคักนะคะ คนเยอะมาก แต่ถ้าเรามาเที่ยวเราต้องเที่ยววันธรรมดาดีกว่า แล้วก็สิงคโปร์ร้อนมากนะจ๊ะ อย่าลืมร่มและยาดมพัดลมเล็กอะไรก็เอามาให้หมดเลย เรากลับมาที่ Universal กันอีกวันหนึ่งนะคะ เมื่อวานเราเข้า Universal กันใช่ไหมเมื่อวานเราเข้า Universal กันใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไป SEA Aquarium นะคะ <laughs> ก็ปริ้นตั๋วออกมาแล้วเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมาที่นี่แล้วสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีดีนะที่ปริ้นตั๋วออกมาก่อนนะคะ วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าเป็นวันเสาร์นะทุกคนถ้าเกิดว่าใครจะมาเที่ยวอะไรก็ดูวันอะดูวันให้ดีนะ เพราะวันนี้วันเสาร์ไม่ว่าจะเป็นคนทั้งสิงคโปร์แล้วก็ที่ต่างชาติที่มาเที่ยวเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ นี่ก็คือจบทริปนะคะ ในส่วนของ Universal เกาะเซนโตซาแล้วก็ SEA Aquarium นะคะสองวันที่เราแยกวันกันมาดีนะแยกวันถ้าเกิดว่ามาวันเดียวกันนี่ ปวดขาตายเลย นะคะ วันนี้วันเสาร์เนี่ยคนค่อนข้างเยอะ เหมือนกันเนาะ โอ้มืดนิดๆนะคะ ตรงนี้เป็นทางออกนะเขาทำทางเข้าทางออกไว้แบบ one way นะคะ เอ้ยแต่ตรงนี้สวย เหมือนตอนเนี้ย SEA Aquarium เขาก็ทำ เหมือนขยายนะ ได้ยินเสียงตอกแบบดังมากนะคะ เชื่อว่าข้างหน้าน่าจะมีการขยาย มากขึ้นเนาะ ออกมาจาก SEA Aquarium แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางกลับนะคะ โดยโมโนเรล ไป vivo นะคะ หรือว่าตึก vivo City นั่นเองนะ ก็จบลงนะคะสำหรับการเที่ยวที่ Universal เมื่อวานเรามานะคะ ก็พาเดินดูเล็กๆ น้อยๆ เบาๆ แล้วก็เล่นของเล่นแต่ว่า ตอนเล่นของเล่นไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะ เพราะว่าเออ ไหนๆก็ได้เข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นก็เล่นไปเถอะนะคะ ไม่ถ่ายให้ใครดูเลย แล้วก็วันนี้ข้ามมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อมาที่ SEA Aquarium นะ ก่อนหน้านี้เคยมาแล้วประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้ว รู้สึกว่าตอนนี้เขาก็ทำใหม่ค่อนข้างเยอะนะ เด็กๆเยอะแล้วก็ชอบมากๆเลย ถ้าเกิดว่าดูจากเอ่อ ดูจากคลิปนะ ถ้าเกิดไม่ใส่เสียงนะ อาจจะได้ยินเสียงเด็กแบบหลากหลายภาษาพอเห็นปลาฉลามเนาะเขาชอบมากเลยนะคะ กรี๊ดกันแบบ ดีอ่ะ มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรพิพิธภัณฑ์เป็นอะไรอย่างเงี้ยให้เด็กได้เรียนรู้ได้ดูได้ศึกษานะก็มีคนมาค่อนข้างเยอะเลยค่ะไปเดี๋ยวเราเดินทางเข้า ตัวเมืองกันต่อนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะไปไหนต่อแต่ว่าทริปที่ Universal จบลงแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ปิดทริปสิงคโปร์ค่ะด้วย Mango Strawberry Ice นะคะ พอดีเราเดินผ่านหน้าร้านคาเฟ่สไตล์จีนในย่านไชน่าทาวน์ค่ะ ถ้าเกิดว่าดูผิวเผินเนี่ยอาจจะไม่เหมือนร้านคาเฟ่เลยนะคะ เพราะว่าด้วยโต๊ะเก้าอี้แล้วการตกแต่งร้านเนี่ยมันเหมือนร้านขายยามากกว่าค่ะ แต่พอได้เข้าไปลิ้มลองแล้วนะคะ โอ้บิงซูสิงคโปร์เนี่ยทำชื่นใจมากๆเลยค่ะ ทุกคนทั้งเนื้อนะที่ค่อนข้างละเอียดนะคะ แล้วก็รสชาติของ mango แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ ราดซอสหวานๆเนี่ยมันชื่นใจมาก เพราะว่าอากาศที่สิงคโปร์เนี่ยร้อนพอเจอขนมหวานไปเนี่ยอุ้ยสุดยอดมากเลยค่ะทุกคนเอาละค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตจบทริปสิงคโปร์อย่างจริงจังแล้วนะคะ เราอยู่ที่นี่มา สามสี่ วันเนี่ยเวลาผ่านไปค่อนข้างเร็วนะ ยังเที่ยวไม่ทั่วเลยอ่าอาจจะมีโอกาสได้กลับมาที่สิงคโปร์อีกครั้งค่ะ ก็ขอให้ติดตามพวกเราได้นะคะ ในช่องนี้ค่ะ วัยรุ่นแดกแกบค่ะ